เอายัง
อ่ะ
ไม่นี่มึงอัดยังเนี่ย
อัดแล้ว ไอ้เหี้ยเดินแล้วห้าแล้ว
อ่าโอเคโอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมา squat กับคุณปีเตอร์กับน้องยีนนะฮะ ตอนนี้น้ำหนักรวมได้หลายแล้ววะเตอร์มึงบอกดิ เดี๋ยวได้เพิ่งตอนนี้
ตอนนี้ ข้างละสี่สิบห้าก็สองข้างก็เก้าสิบรวมไปยี่สิบเป็นร้อยสิบ
อ่า เดี๋ยวขอแนะนำน้องยีนหน่อยครับน้องยีนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
อ่าผมชื่อคุณยีนนะฮะ
ไหนบอกเวลากล้องมามึงจะหันษาไง
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อยีนครับผมเดี๋ยว
ชื่อบุญยีน
ใช่ครับคุณยีนกางเกงยีนนะครับพี่
บุญยีนอย่างเงี้ย
คีนคุณฮะ คุณเค
ขอคุณดีคุณ
คุณไม่ต้องเด็กไม่ต้องมีคุณเด็ก
ทำไมอ่ะ
มึงอ่ะ
ผมเป็นท่านยีนฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่า เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจับกล้องแป๊บอ่าสำหรับน้องๆนะฮะที่เพิ่งเล่นเวทเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาคน squat เนี่ย หน้าแม่งจะเป็นยังไง
ไอ้เหี้ย
เราต้องออก คือถ้าเกิดว่าหมดแรงต้องออกเสียงดังๆ แล้วทำหน้าหยีๆแล้วเดี๋ยวแรงมันจะมาเดี๋ยวมาดูนะเอากล้องมา
อ่า โอเค อ่าได้ฮะ
เพราะหน้าตอนหมดแรงใช่ไหม
เอออันนี้นะครับ คุณปีเตอร์ วันนี้เราจะไม่แนะนำท่าที่ถูกต้องเราจะดูหน้าคนเล่นเฉยๆ
ระยองจริง
มา
โอ้โห หนักมาก มัน save ยังหนัก
มัน save ไม่ได้ช่วย
เฮ้ยพี่ผมช่วยแล้ว
มึงแตะเนื้อกูทำไม
อ่า ตามมึงแล้วยิน
โอเคพี่
ยิน เทคนิคเดี๋ยวมึงร้องดังๆนะเว้ย
ครับพี่
มันจะได้มีแรงขึ้น เวลาคนเล่น squat แล้วร้องดังมันแมนมากมึงเข้าใจป่ะ
อ่ามันมันดูเท่มากเลยใช่ไหม
มันดูเท่
เดี๋ยวผมจัดให้
มันดูแมน มึงต้องร้องดังๆ
อ่ะ เป็นเป็นที่รู้จักของยิมเลย
อ่า ดีมากนะดูน้ำหนักด้วยน้ำหนัก เอาน้ำหนักออกเหรอ
เปล่าครับพี่อ่ะล็อกให้แน่นนะ
เออ
บางทีคนเล่นไม่เป็นจะหลวมไง
ทำไมนะ
คนเล่นไม่เป็นนะมันจะหลวม
เอามามึง ดังๆ
โหพี่ไหวเหรอ มา
ดังๆแรงๆนึงเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนยกมึงอายุเท่าไหร่เนี่ย
อ่ายี่ห้าฮะจะยี่หกแล้ว
ยี่สิบหกโอเค
ยี่สิบสามเมื่อกี้บอกยี่สิบสาม
มา ไป
เอ๊ะไปสี่
ขออีกครั้งหนึ่งนะพี่นะ
ไป
โอ้โหลงไม่ไหวแล้วโอ้หนักชิบหายเลย
ไหนบอกเวลาเล่นขาให้หาใครนะ
อ่ะ
เล่นขาให้หาใคร
หายีนไม่ขายหา
เป็นไง
อาจจะก็ได้เหรอวะและนั่นนะครับเขาเรียกว่า
ยี
squat face เดี๋ยวไปดูใน YouTube เดี๋ยวกูลง YouTube จริง.